สน.คลายทุกข์วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งก็หวาดผวาจากการทำอุตสาหกรรมเรื่องของการขุดดินแล้วก็ดูดทรายจากบริษัทเอกชนแล้วก็เจอกับปัญหานี้มาเนี่ยกว่า 3 ปีแล้วร้องเรียนไปที่ไหนก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆวันนี้เดินทางมาร่วมรายการกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณทองใบบรรทาวงศ์และคุณกัลยาพันธ์ปั้นดาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับ
คือทั้งสองท่านเนี่ยเคยมาร่วมรายการกับเราแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อจะมาดูมาหาทางออกกันต่อไปนะคะก่อนอื่นอยากจะให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมทราบอีกนิดนึงค่ะถึงความเดือดร้อนที่ทั้งสองท่านและชาวบ้านเนี่ยประสบมากว่า3 ปีคือยังไงคะ
ท้าความนิดนึงว่า ความเดือดร้อนเนี่ยมี2บ่อ
ค่ะ
นะปัจจุบันนี้เกิดขึ้น2บ่อแล้วนะจากคนกลุ่มเดียวกันนะจากในทุนกลุ่มเดียวกันที่เข้าไปทำนะก็คือบ่อแรกเนี่ยก็ต่อในเรื่องของการดำเนินการที่ผิดแบบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอุตสาหกรรมเนี่ย ผู้ประกอบการเนี่ยได้ยื่นต่ออบตเนี่ยแก้ไขตอนนั้นอบตได้ตรวจสอบแล้วว่า นะมีการดำเนินการละเมิดแบบนะและไม่ต่อใบอนุญาตให้
อืม ครับ
นะครับพอไม่ต่อใบอนุญาตเนี่ยนะผู้ประกอบการก็แก้แบบออกมาเหลือจาก150กว่าไร่เนี่ยเหลือ 90กว่า95
ค่ะ
ไร่
ครับ
นะครับทางอบตก็เซ็นใบอนุญาตการขุดรับแจ้งการขุดเนี่ยไป95 ไร่
ครับ
ซึ่งใบประกอบการตรงนี้ จะต้องเป็นเอกสารสำคัญเพื่อแนบเป็นเอกสารประกอบการยื่นขอต่อพรบโรงงาน
ค่ะ
อืม
นะแต่พรบโรงงานเนี่ย ก็ออกมานะไม่ตรงกับท้องถิ่นคืออบตออกผู้ประกอบการยื่นกับอบตประมาณ95 ไร่
ค่ะ
ครับ
นะทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมออกมาเมื่อปี 55 นะฮะ150 กว่าไร่
อืม
ซึ่งไม่ตรงกันนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นคำถามร้องเรียนมาตลอดว่าให้หน่วยงานตอบว่าอันนี้มันชอบด้วยกฎหมายไหม
มีใครตอบไหม
นะ ไม่มีครับ
ไม่มีใครตอบนะครับ
ไม่มีใครตอบครับแล้วก็ในส่วนนี้150 กว่าไร่ที่มันเกินมาเนี่ยที่มันละเมิดเนี่ยมันเป็นละเมิดในส่วนที่ชาวบ้านรับผลกระทบอย่างหนัก
ค่ะ
เขารับผลกระทบยังไงครับเรา
ก็ ถนนพัง
ถนนพัง
นะถนน ขุดชิดถนนเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็ จากลาดยางก็ปัจจุบันนี้ก็เหลือเป็นฝุ่นโคลนแล้ว
ทางคุณกัลยาพันธ์ค่ะว่าความเดือดร้อนที่เจอคือยังไงคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันพังไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ทางฝั่งเนี้ยเขาก็กลัวจะเหมือนฝั่งอีกตำบลหนึ่ง
อืม
เขาก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่เขาอยากให้ป้องกัน ตามแบบแปลนที่ว่าวิศวกรเขารับรอง
ค่ะ
ครับ
เพื่อชาวบ้านจะได้สบายใจว่าเขาได้มีที่อยู่
ครับ
เพราะตอนนี้ชาวบ้านก็กลัวว่าถ้าเกิดดินพังไปเงี้ย
จะอยู่ยังไง
ใช่
อืม
นะคะ
แล้วใคร
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะทางรายการของเราก็ติดต่อไปที่อุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณประยูนติ่งทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะคุณประยูนคะจากกรณีความเดือดร้อนที่รับฟังมาเมื่อสักครู่เนี่ยตรงนี้อุตสาหกรรมจังหวัดก็รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของชาวบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับ
ครับผม
ในภาพรวมของนครปฐมทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เรารับทราบปัญหานี้ดีครับว่าหลายท้องที่
กรณีของดอนลวกนี่เราสรุปเป็นยังไงครับจะช่วยเหลือหรือยังไงครับ
ได้รับความเดือดร้อนครับ ดอนลวกเนี่ยมีการดำเนินคดีนะครับ
ครับ ครับ
คือตรวจสอบ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม
ครับ
2557 นะครับแล้วก็
ค่ะ
ทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดก็มาตรวจสอบรายละเอียด
ครับ
มีบางรายเนี่ยดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย
ครับ
ก็มีการส่งเรื่องให้สถานีตำรวจภูธรดอนตูมนะครับดำเนินคดี
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีของตำรวจ
โอเค
แล้วก็ หลังจากดำเนินคดีเนี่ย ยังมีการร้องเรียนเข้ามาอีกแล้วก็ตั้งคณะทำงานเข้าไปตรวจในพื้นที่ ตามที่ผมเรียนนะครับว่าหลายฝ่ายร่วมกันตรวจสอบ
ครับผม
แล้วก็ทางอำเภอดอนตูมก็รับเรื่องที่จะประสานงานตำรวจ ในการดำเนินการต่อไปครับ
ครับคุณทองใบมีอะไรจะถามไหมครับ
ครับก็ไอ้ตรงนี้ก็รับทราบพอสมควรนะว่า ได้มีการลงไปตรวจนะครับแต่การตรวจเนี่ย จริงๆแล้ว เรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็ฟ้องด้วยเอกสารเรื่องข้อบังคับเรื่องแบบ นะครับอย่างแบบเนี่ย กำหนดการขอเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเขาขอตั้งแต่ที่แรกเขาก็ต้องมีแบบมาอยู่แล้วนะฮะกำหนดว่า20 เมตรห่างจากถนน นะครับห่างจากที่ชาวบ้านประมาณ10 เมตรนะครับแต่ทีนี้ผู้ประกอบการละเมิดเนี่ย นะพอละเมิดเนี่ย ทางคณะการตรวจเนี่ยก็ต้องให้ปรับสภาพคืนใช่ไหมครับ นะ
ครับใช่ครับ
พอปรับสภาพคืนเนี่ยในส่วนที่ปรับสภาพคืนเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีกำหนดเวลาระยะเวลาให้เขาปรับปรุง
ค่ะ
นะครับ
อืม
นะฮะและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ที่แรกเนี่ยอีกส่วนที่เกิดการ ว่าแจ้งดำเนินคดีเนี่ยก็มีบางส่วนทีนี้ การแจ้งดำเนินคดีเนี่ยถ้ารู้ว่าผิดนะฮะทางอุตสาหกรรมหรือว่าหน่วยงานทำให้ไม่สั่งหยุดก่อน นะครับทำไมไม่สั่งหยุดก่อนทำไมปล่อยให้ผู้ประกอบการดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ
หรือยังไงฮะ
ถ้าสมมติว่ายังดำเนินการอยู่นะครับเราแจ้งการกระทำผิดแล้วก็ให้ระงับการกระทำผิดแล้วยังดำเนินการอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ต้องอยู่ในมือของพนักงานสอบสวน
ครับคือถ้าพบว่ายังทำอยู่เนี่ยคือก็จะดำเนินคดีเลยถูกไหมครับ
ดำเนินคดีเนี่ยดำเนินแน่นอนครับแต่ว่า
โอเคครับ
การ ยึดอายัดเครื่องจักรเนี่ยอาจจะเป็นมาตรการต่อไปครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวขอถามนิดนึงใน
ครับ
ส่วนนี้นะฮะ อุตสาหกรรมก็ทราบว่าอีกบ่อเนี่ย นะอีกบ่อเนี่ย มันติดในเรื่องของข้อบังคับผังเมืองนะพื้นที่สีเขียวที่เราเข้าใจกันแล้วนะคือชาวบ้านเขาเข้าใจเนี่ยว่าคือพื้นที่สีเขียวเนี่ยเป็นเขตอุตสาหกรรมชุมชน อุตสาหกรรมชนบทนะครับซึ่งไม่สามารถจัดตั้งโรงงานได้เนี่ย
ครับ
แต่ทีนี้การขุดดินโดยการพาณิชย์เนี่ยมันก็เข้าข่ายในเรื่องของพรบโรงงานอยู่แล้ว นะซึ่ง กรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็ลงไปตรวจประจำนะฮะแล้วซึ่งตรวจแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตตรงนี้แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ไปติดเรื่องผังเมืองเนี่ยแล้วยังปล่อยให้ดำเนินการกันเนี่ยแล้วกฎหมายตรงนี้จะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงครับ
ครับก็อย่างนี้นะครับก็เป็น
นะ
ครับผม
ประเด็นเดียวกันคือเราดำเนินคดีทุกรายถ้าเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ
การทำในเขตที่ผังเมือง ไม่อนุญาตเนี่ยทางอุตสาหกรรมก็ไม่สามารถอนุญาตได้
ครับ ใช่
ค่ะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าไปทำก็มีกรณีเดียวคือการดำเนินคดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ยังไม่สั่งหยุดนะฮะ
สั่งหยุดด้วยนะเวลาดำเนินคดีเราจะสั่ง
สั่งหยุดที่ไหนครับวิ่งกันอยู่ทุกวันอุตสาหกรรมไปตรวจก็เจอ
ค่ะ
รถวิ่งอยู่นะฮะ
ครับโอเค
เจ้าหน้าที่จังหวัดก็ลงไปนะอันนี้ เหตุซึ่งหน้านะฮะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผมในส่วนที่ชาวบ้านร้องไปเนี่ยมีการบุกรุกทำลายทางสาธารณะ
ครับ
คือขุดทางสาธารณะไปขายด้วยนะครับ นะก็ยังไม่มีการตรวจสอบอะไร
นี่ เรามีหลักฐานส่งให้ทางท่าน
มีหมดครับ
โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวเราต้อง
ครับอันนี้ผมรับข้อมูลไว้ทั้งหมดนะครับ
ได้ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็กรณีที่ผ่านมาเนี่ยทางอำเภอดอนก็รับเรื่องที่จะไปประสานงานกับตำรวจ
ค่ะ
ครับ
ในการยึดอายัดเครื่องจักรต่อไปอยู่แล้วนะครับ
อืม
ฮะ
ได้ค่ะยังไงตรงนี้เราก็จะเป็นเหมือนสื่อกลางประสาน
โอเค
ครับ
นะคะ ส่งต่อให้กับทางคุณประยูนอีกทียังไงวันนี้ขอบคุณคุณประยูนนะคะ
ครับ
ครับ
ครับครับยินดี
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นั่นคือเสียงจากทางอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐม
ครับ
ครับ
นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทางทีมงานก็ยังติดต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมด้วย
อ่า
ซึ่งจริงๆก็เห็นว่ามีการร้องเรียนไปด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าเบื้องต้นมาเนี่ย
ครับ
ท่านก็ไม่สะดวกนะคะที่จะโฟนอินกับเรา เบื้องต้นคือมอบให้ทางคุณเกียรติศักดิ์ตรงสิรินะคะหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครปฐมเนี่ยมาตอบคำถามและหาทางกับเราในวันนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเกียรติศักดิ์คะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเบื้องต้นจากเรื่องของกรณีการขุดดินดูดทรายที่ว่านี้เนี่ยนะคะคือยังไม่ปฏิบัติตามข้อกฎหมายกำหนดทั้งในหลาย
ครับ
ๆ แง่เลยเรื่องใบอนุญาตใบประกอบกิจการต่าง ๆ นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยทางจังหวัดมีคำชี้แจงอย่างไรบ้างคะ
คือในส่วนของในเรื่องใบอนุญาตเนี่ยก็เมื่อสักครู่ได้ฟังที่ทางท่านพิธีกรได้ถามทางอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งในส่วนของใบอนุญาตเนี่ยก็คงเป็นไปตามนั้นเพราะทางอุตสาหกรรมได้แจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว
อ๋อครับ
อืม
ทีนี้ก็เป็นประเด็นตามที่เท่าที่ผมฟังเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ายังมีการลักลอบดำเนินการ
ใช่ครับ
ค่ะอืม
ทีนี้ ก็จากข้อมูลตัวนี้เนี่ยซึ่งผมก็ได้นำเรียนท่านผู้ว่าไปก่อนหน้านี้ว่ามันก็ยังไม่จบซะทีเดียว
ค่ะ
ท่านผู้ว่าก็เลยสั่งการว่าให้ผมเนี่ยรีบเชิญส่วนที่เกี่ยวข้องทุกส่วน ลงไปในพื้นที่แล้วหาข้อยุติให้ได้โดยเร็ว
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เชิญคู่กรณีมาเนี่ยมาให้ได้ข้อยุติในคราวเดียวเพราะไม่งั้นเรื่องมันจะยืดเยื้อไม่จบ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มีกรอบเวลาไหมครับ เรานัดกันวันไหนครับ ที่จะลงไป
ก็เนี่ยฮะผมเพิ่งโทรไปนำเรียนท่านผู้ว่าท่านก็สั่งการบอกว่าให้ผมเนี่ยรีบดำเนินการแจ้งหน่วยที่เกี่ยวข้อง ก็คาดว่าเนื่องจากในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีเรื่องประชุมมากมายเหลือเกินแล้วก็มีประชุมประจำเดือน
ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องติดตามการใช้จ่ายงบประมาณก็คิดว่าจะพยายาม ให้เป็นต้นสัปดาห์หน้า
ครับ
ค่ะ
แล้วจะเชิญหน่วยที่เกี่ยวข้องมาเพื่อให้ได้ข้อยุติในทุกประเด็นปัญหาท
อืม
ี่เกิดขึ้น
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วจากกรณีที่มันกินเข้าไปในพื้นที่ถนนสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะคุณคือมันเหมือนกับเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน
อืม
แล้วมันก็หายไปเลยถนนซึ่งเป็นทางสาธารณะตรงนี้ทางจังหวัดก็มีการแก้ไขแล้วหรือยังคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับการแจ้งข้อมูลขึ้นมาซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยหลังจากที่ได้ เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยพอได้รับทราบว่าจะต้องสัมภาษณ์เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยโทรไปคุยกับท่านนายอำเภอดอนตูมซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่
ค่ะ
และจังหวัดก็ได้สั่งการให้ทางนายอำเภอดอนตูมเนี่ยตั้งคณะทำงาน
อืม
ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหา ดังกล่าวเนี่ยให้ได้ข้อยุติโดยเร็ว
ครับ
ซึ่งท่านนายอำเภอก็บอกว่าในส่วนของประเด็นที่มีการขุดดิน บริเวณหน้าอบต.ในส่วนนั้นเนี่ยขณะนี้ได้มีการ ถมดินคืนจนอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็มีการทำเป็นลักษณะเป็นเขื่อนกัน
ค่ะ
ดินพังทลายซึ่งอันนี้เนี่ยหมายถึงว่าผมเห็นด้วยภาพ แล้วก็จากที่ท่านนายอำเภอเนี่ยแจ้งเข้ามา ซึ่งก็คงจะต้องไปดูในรายละเอียดในพื้นที่จริง ในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ครับผม
แล้วคิดว่าคงจะ ได้รับคำตอบแล้วก็ให้เป็นข้อยุติของผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว
น่าจะพอใจไหมครับหรือว่าจะมีคำถามอะไรไหมครับ
ค่ะ
อันนี้นะฮะที่ท่านฟังจากในส่วนของจังหวัด
อ่า ครับ
ตอบเนี่ยฮะคือจริงๆแล้วถามว่ากรณีเนี้ย นะเรื่องเดือดร้อนชาวบ้านเนี่ยก็เนิ่นนานแล้วแต่ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเดือดร้อนชาวบ้านอย่างเดียวนะฮะเป็นเรื่องระหว่างการทำงานของหน่วยงานราชการ
ครับ อืม
นะครับที่จะต้องเข้าไปดูว่ามันผิดกฎหมายข้อไหนมั่ง
อืม
นะฮะไม่ใช่ต้องไปเรียกชาวบ้านมานั่งคุยกับผู้ประกอบการเอามาก็ทะเลาะกัน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แต่หน่วยงานราชการเนี่ยถามว่าในเมื่อมันผิดระเบียบกฎหมายเนี่ยหน่วยงานราชการเพิ่งลงไปเมื่อ2วันนี้ก็ลงนะครับลงไปแล้วก็บอกว่าให้ผู้ประกอบการประกอบกิจการกลางคืนให้หยุด
ครับ อืม
กลางวันให้ดูด นะครับแต่ การกระทำตรงนี้ไม่มีใบอนุญาตท่านก็ยังไปบอกกันอย่างนั้น นะครับไปบอกกันอย่างนั้นแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็บอกว่าจะเอาผู้เดือดร้อนเนี่ยคู่กรณีมันไม่ใช่คู่กรณีหรอกครับชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยอย่าไปพูดคำว่าคู่กรณีนะฮะแต่เป็นผู้ที่ร้องทุกข์
ครับ ครับ
นะฮะเพื่อที่ให้หน่วยงานของทางราชการเนี่ยลงไปแก้ไขตามกฎหมายกฎกระทรวงทุกข้อเนี่ยทุกพระราชบัญญัติเนี่ยมีทั้ง3พระราชบัญญัติเนี่ยแต่ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ นะครับไปเห็นการกระทำโดยไม่มีใบอนุญาตก็ยังปล่อยให้ทำกันอยู่นะฮะอันนี้ขอนิดนึงครับว่า ตรงนี้ท่านลองสนธิกำลังลงไปดูแล้วก็ ดำเนินการนะฮะไม่ต้องไปรอว่าแจ้งความเหตุซึ่งหน้าท่านก็สามารถดำเนินการอะไรก็ได้
อืม
นะฮะท่านก็มีอำนาจเต็มมืออยู่แล้ว นะครับอันนี้ผมในฐานะ ประชาชนนะครับผมในเรื่องของทรัพย์แผ่นดินเนี่ยในเรื่องของทางสาธารณะขุดไม่ถูกต้องตามแบบเนี่ย มันก็เกินพออยู่แล้วนะที่จะดำเนินการนะครับ
โอเค ครับคือตอนนี้ก็คงต้องดำเนินคดีกันไปนะครับแล้วมีอะไรส่วนไหนที่พอจะปรับแก้กันได้ก็ลองคุยกันนะครับ
ค่ะยังไงก็ต้องฝากทางจังหวัดด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณเกียรติศักดิ์นะคะ
ครับครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็สำหรับกรณีนี้นะคะทางทีมงานรายการสน.บานเย็นก็จะดำเนินการพยายามที่จะติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ทำให้ทางชาวบ้านเนี่ยกลับมายินดีและพอใจเจอตรงกลางได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ได้ ครับ
นะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ร่วมรายการของเราทั้งสองท่านคุณทองใบบรรทวงศ์แล้วก็คุณกัลยาพันธ์ปันดาค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับครับ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะแล้วกลับมาติดตามกันต่อช่วงหน้านะคะผู้ชมกับสน.บานเย็นค่ะ
ครับ